สังคมการทำงานในทุกวันนี้ ขาดแคลนความสมดุลในชีวิตการทำงานและชีวิตส่วนตัว สำนักงานสหกรณ์จังหวัดพิจิตรเล็งเห็นถึงความสำคัญของบุคลากรในหน่วยงาน โดยได้ดำเนินโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงานมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปีปัจจุบัน ส่งผลให้คุณภาพชีวิตการทำงานของบุคลากรดียิ่งขึ้น สำนักงานสหกรณ์จังหวัดพิจิตรเป็นหน่วยงานที่ตั้งอยู่บนศาลากลางจังหวัดพิจิตรและได้ขับเคลื่อนโครงการตามเกณฑ์การประเมินหน่วยงาน ซึ่งแบ่งเป็น2ส่วนดังนี้ ส่วนที่ 1 การสนับสนุนขององค์กร และการมีส่วนร่วมของผู้ปฏิบัติงาน สำนักงานสหกรณ์จังหวัดพิจิตรได้กำหนดนโยบายและประกาศ พร้อมแจ้งเวียนให้บุคลากรรับทราบ มีการแต่งตั้งคณะทำงานให้เป็นไปตามนโยบาย โดยบุคลากรให้ความสำคัญในการเข้าร่วมกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอ คิดเป็นร้อยละ 99 ทั้งนี้ได้กำหนดแผนให้มีกิจกรรม 7 ด้าน ได้แก่ กิจกรรม 5 ส กิจกรรมกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ กิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อม กิจกรรมสาธารณประโยชน์และจิตอาสา กิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนา กิจกรรมพัฒนานวัตกรรม และกิจกรรมด้านความปลอดภัย ป้องกันอัคคีภัย รวมทั้งสิ้น 23 ครั้ง การดำเนินงานส่วนที่ 2 เกณฑ์สะอาด ปลอดภัย สิ่งแวดล้อม มีสุขนิสัย ด้านความสะอาด มีการกำหนดพื้นที่ในการปฏิบัติงาน มีป้ายสำนักงาน ป้ายหน่วยงานย่อย และป้ายแผนผังอย่างชัดเจน การแขวนอุปกรณ์ต่างๆ เป็นระเบียบเรียบร้อย ประตูหน้าต่างบันได อยู่ในสภาพที่ดีพร้อมใช้งาน บริเวณพื้นทางเดินเรียบ มีสัญลักษณ์บอกพื้นต่างระดับ โต๊ะทำงาน โต๊ะกลาง เป็นไปตามมาตรฐานกำหนด จุดรับประทานอาหาร และมุมกาแฟ มีป้ายชื่อผู้รับผิดชอบ อุปกรณ์เครื่องใช้สำนักงาน ตู้เก็บเอกสาร โทรศัพท์ เครื่องคอมพิวเตอร์ มีสภาพพร้อมใช้งานเป็นระเบียบเรียบร้อย ห้องพัสดุสำหรับจัดเก็บวัสดุครุภัณฑ์ สามารถหยิบใช้ได้สะดวก ห้องน้ำสะอาด มีการระบายอากาศอย่างเหมาะสม ได้ดำเนินกิจกรรม 5 ส และกำหนดวัน Big Cleaning Day ประกอบด้วย สะสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ และสร้างนิสัย และปรับภูมิทัศน์สำนักงานอย่างสม่ำเสมอ มีการจัดเก็บฐานข้อมูลแฟ้ม 19 รายการ เป็นไฟล์ในระบบ Google Sheet ผ่านหน้าเว็บไซต์สำนักงานสหกรณ์จังหวัดพิจิตร และไลน์กลุ่มสำนักงานสหกรณ์จังหวัดพิจิตร ด้านความปลอดภัย กำหนดให้มีแผนป้องกันและระงับอัคคีภัย และการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน กำหนดให้ดูแลอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า ปิดสวิตช์ไฟฟ้าเมื่อเลิกงาน ด้านสิ่งแวดล้อมที่ดี ดูแลบริเวณที่ทำงานให้มีแสงสว่างเพียงพอ อุณหภูมิที่เหมาะสม มีการระบายอากาศที่ดี ไม่ส่งเสียงดัง รวมถึงจัดให้มีจุดทิ้งขยะ โดยแยกขยะเปียกและขยะแห้งอย่างเหมาะสม ด้านสุขนิสัย ส่งเสริมให้บุคลากรสร้างนิสัยรักความสะอาด กำหนดให้ใช้เวลา 10 นาทีหลังเลิกงาน เพื่อจัดเก็บทำความสะอาดโต๊ะทำงานให้เรียบร้อย มีกิจกรรมรณรงค์การลดเลิกบุหรี่และสิ่งเสพติด ตลอดจนประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ ด้านสุขภาพอนามัย กำหนดให้มีกิจกรรมการออกกำลังกาย และการแข่งขันกีฬา เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ของบุคลากร และการดำเนินกิจกรรมในด้านอื่น ๆ เช่น กิจกรรมสิ่งแวดล้อมปรับภูมิทัศน์ การส่งเสริมพระพุทธศาสนา และบุคลากรในหน่วยงานทุกคน ได้มีการตรวจวัดค่าดัชนีมวลกาย หรือค่า BMI จำนวน 2 ครั้ง ผลปรากฏว่าจำนวนบุคลากรมีค่า BMI เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น คิดเป็นร้อยละ 65 การเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน นอกเหนือจากการให้ความสำคัญ ในการพัฒนาปรับปรุงสภาพแวดล้อมอาคารสถานอย่างเหมาะสม ยังให้ความสำคัญในการทำงานของบุคลากร ส่งเสริมกิจกรรมที่มุ่งเน้นให้บุคลากร มีสุขภาพร่างกาย และสุขภาพจิตที่ดี และนี่คือ Work Life Balance
ครับ Work Life Balance เป็นการปรับสมดุลชีวิตคนทำงาน ส่งเสริมให้บุคลากรในสำนักงาน มีความสุขกับชีวิตการทำงาน และชีวิตส่วนตัวได้อย่างยั่งยืน ด้วยรักและห่วงใยจากสำนักงานสหกรณ์พิจิตรขอบคุณมากครับ